อย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็อยู่กับเซฟนะคะ8bahtz เนาะวันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาผ่านนะในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์กันเนาะซึ่งในซีซั่นนี้กันนะคะ แอบยากมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าเนี่ยเซฟไปลองทั้งทีมสายฟ้าก็แล้วนะคะ ทีมมืดผสมแสงก็แล้วเนาะทุกคนนะคะ ยังไม่ผ่านโอเคค่ะนะคะ ปัจจุบันเนาะก็เลยจะลองทีมนี้ค่ะ ซึ่งถามว่าเซฟเนี่ยลองลงเนี่ยซ้ำเยอะไหมค่อนข้างเยอะนะคะ ทีมนี้เนี่ย ไม่ได้เล่น test ทีเดียวผ่านนะทุกคนก็คือประมาณ 3-4 รอบนะคะ แล้วก็เพราะว่าต้องปรับท็อปปิ้งด้วย ในเงื่อนไขของทีมนี้นะคะอาจจะมีประมาณนี้ค่ะก็คือตัวของท็อปปิ้งนะคะ แล้วก็บิสกิตค่ะที่ค่อนข้างมีบทบาทเนาะในการช่วยมากๆเลย ทีมนี้นะคะตัวของ บราวชูก้านะคะเซฟจะใส่ไปในส่วนของบิสกิตที่เพิ่มโจมตีธาตุมืด พ่อดาร์กนะคะ และน้องดาร์กช็อกโก้นะคะ 3 ตัวนี้คือเซฟจะเน้นมากๆเลยนะคะ นกหวีดค่ะจะต้องนะคะครอบคลุมในส่วนของตัวสองตัวด้วยกันนะคะ นกหวีด buff นกหวีดเนาะก็คือจะมีในส่วนของพ่อดาร์กนะคะโกโก้ของเราแล้วก็ในส่วนของบราวชูก้านั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะก็เราจะ run ทีม 1 มาเรื่อยๆนะคะ ยกเว้นตอนที่มาเจอนะคะโกรชีสเนาะเราจะใช้เป็นทีมที่2นะคะ เพราะถ้าใช้ทีมที่1เนี่ย damage boost ไม่ทันนะคะ จะต้องใช้เป็นทีมที่ 2 ซึ่งทีมที่2เนี่ยจะต้องไม่ตายด้วย โอเคค่ะนะคะ อันนี้ถือว่า pause ไว้นะคะ จะได้เข้าใจว่า step ทีมที่ 1 และทีมที่ 2 ต้องเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะมาต่อเลยค่ะ เงื่อนไขค่ะอีกอันหนึ่งก็คือ บราวชูก้าต้องห้ามตายนะคะ หรือจะตายได้ก็ต่อเมื่อถึง wave ที่ 16 แล้วนะคะ แล้วก็กลับมาเนาะมีชีวิตหนึ่งรอบ เพราะว่าเราจะมีในส่วนของสมบัติกิลนะคะ ที่เหมือนเรา บริจาควัตถุโบราณกิลเนาะมันจะมี buff ที่ตายเกิดได้1ครั้งนะคะ ฟรีในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์ จะเห็นไหมคะว่าน้องเนี่ยโดนบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพยายามให้พ่อดาร์กนะคะ ก็คือพ่อดาร์กต้อง awake แล้วด้วยเนาะนะคะ พยายามกด buff พ่อดาร์กนะคะ แล้วก็ให้บาชูก้าเนี่ยเขาฟื้นฟูตัวเอง เพราะว่าธาตุมืดนะคะจะมีในส่วนของการดูดซึม damage นะคะ ที่ตัวเองทำได้เนาะจากการที่พ่อดาร์ก buff ตรงนี้นะคะ ถ้าเซฟจะไม่ผิดเนาะ โอเคค่ะ ยากที่สุดคือ wave ที่ 16 ค่ะทุกคน กัดฟันนะคะ สู้ชีวิตไป ถ้าเห็นมีตัวใดตัวหนึ่งตายเกิดแล้ว ให้เปลี่ยนนะคะ เป็นทีมที่ 2 ทันทีค่ะ ถ้าทีมที่ 2 ใช้ไปแล้วก็ยังไม่ผ่านให้ปรับเป็นทีมที่ 3 ทันที คือจะทีมที่ 3 จะเป็นทีมที่เซฟ standby นะคะ เอาไว้ทำ damage นะคะทุกคน เมื่อคิวนะคะ ในส่วนของ wave ที่ 16 จบแล้วเนาะก็กลับมาเป็นทีมที่ 1 ต่อยาวๆเลยค่ะ อันนี้จะบอกทุกคนก่อนนะคะว่า wave ที่ยากที่สุดนะคะ ไม่ใช่ wave ที่ 20 แต่เป็น wave ที่ 16 ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะทีมที่ 16 เนาะเวลาเราเจอเนี่ย เราใช้ทีมที่ 1 เสร็จปุ๊บ อย่าให้ตัวใดตัวหนึ่งตายแบบตายไปเลยนะทุกคนนะคะ เห็นว่าตัวไหนใกล้ตายหรือใช้ตายเกิดไปแล้ว1ครั้งปรับเป็นทีมที่ 2 หรือ 3 ทันที แต่แนะนำว่าให้เป็นทีมที่ 2 ก่อนนะคะ พอทีมที่ 2 เสร็จปุ๊บตีเรื่อยๆจนทีมที่ 2 ตายนะคะ หรือบอสตายก่อนนะ ถ้าบอสตายก็ปรับเป็นทีมที่ 1 แต่ถ้าบอสไม่ตายแล้วทีมที่ 2 ตายปรับเป็นทีมที่ 3 ทันทีเลยนะคะ มันจะช่วยจบ damage ได้ทัน จากนั้นก็ทีมที่ 1 ยาวๆมาเลยเห็นไหมคะ ถ้าเกิดสมมติว่าทีมที่ 1 แล้วยังจบน้องเครปไม่ได้เนาะก็กลับมาใช้ทีมที่ 2 ที่เรายังมีอยู่ หรือเป็นทีมที่ 3 ที่เราเดี๋ยว standby เป็นอีกหนึ่งทีมไว้นะคะ เซฟอาจจะทำทีมเนี่ยมาค่อนข้างประมาณ 3 ทีมนะทุกคนแต่ใช้จริงเราอาจจะใช้แค่ 2 นะคะ แต่ทีมที่ 3 เนี่ยเผื่อไว้ในกรณีที่ damage เราจบไม่ทันจริงๆ เราจะต้องนะคะให้ทีมที่ 3 เนี่ยช่วยปิดพวกบอสเศษที่เหลือเนาะหรือเหมือน wave ที่ 20 เมื่อกี้ค่ะ ก็ต้องช่วยให้จบเหมือนกัน เพราะว่าเคยลองลงแล้วรู้สึกว่าบางครั้งทีมหนึ่งก็ไม่ผ่าน คือจะบอกอย่างนี้ทุกคนบางทีมันอยู่ที่ timing และการติดเครด้วยใช่ไหม แล้วไหนจะอีดาวตกที่ทำให้เราเนี่ยเลือดลดลงไปอีกใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยอาจจะต้องลงหลายครั้งนิดนึง ทุกคนแบบลงครั้งเดียวทำท็อปปิ้งมาลงครั้งเดียวมันไม่ผ่านอยู่แล้วเนาะ test topping ไป1รอบ เสียตัวไป1รอบ test 2 3 แล้วก็ค่อยปรับค่อยปรับนะคะ เพราะว่าเซฟเนี่ยลงค่อนข้างหลายทีเลย ทุกคนจะเห็นว่าข้างซ้าย artifact ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครจะทำก่อนเนาะก็คือ1เลยค่ะธาตุมืดก่อนนะคะ ถ้าใช้ทีมนี้เนาะธาตุมืด 2 เป็นธาตุแสงนะคะ สายฟ้ายังไม่ต้องทำก่อนเนาะเป็นธาตุแสงนะคะธาตุศักดิ์สิทธิ์เนาะนะคะ3ค่ะเป็นในส่วนของน้ำแข็งนะคะเพราะว่าอะไรทำไมถึงใช้น้ำแข็ง เพราะว่าเยติน้ำแข็งย้อยของเราเนี่ยนะคะ ถ้ามันมีความเสียหาย เขาเรียกไงพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตรงนี้เซฟคิดว่ามันน่าจะฮิวแรงขึ้นเนาะเอาสักหน่อยนะคะสัก10หรือ20ไปเลยนะคะแล้วก็ค่อยมาทำทีมสายฟ้าก็ได้ค่ะเพราะก่อนหน้านี้ใช้ทีมสายฟ้าไปแล้วมันไม่ผ่านเนาะทุกคนก็เลยต้องเปลี่ยน adapt เป็นทีมนี้นะคะซึ่งกว่าจะผ่านท็อปปิ้งกว่าจะลงตัวนานมากๆเลยนะคะ อันนี้คือ artifact นะจะเห็นว่าเซฟลงเยอะมากๆ artifact เต็มเลยนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของท็อปปิ้งนะคะ มาดูกันก่อนเลยเนาะ ซึ่ง Dark Choco นะคะ สามารถ เพิ่มพลังโจมตีได้นะคะ แล้วก็ลดความเสียหายเพื่อให้น้องยืนไหวพอนะคะ ตัวของจอมโจรเนาะจะใช้เป็น cool time หรือลดความเสียหายก็ได้เช่นกันนะคะ ในของพ่อดาร์กเนาะเซฟก็จะเน้นในส่วนของออฟลองลดความเสียหายนะคะ มี cool time ที่เกี่ยวข้องเข้ามาด้วย แล้วก็ในส่วนของ ออฟลองลดความเสียหายค่ะ จะเห็นนะคะว่าพลังโจมตีเนี่ย2ตัวค่อนข้างสูงเลยเนาะเซฟพยายาม buff ให้มันสูงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ได้รับ buff นกหวีดนะคะ ให้ดูตรงนี้เนาะว่าค่าพลังโจมตีเท่าไหร่นะคะ บาชูก้าก็โจมตีล้วนนะคะ เซฟก็จะเน้นบิสกิตที่เป็นโจมตีธาตุมืดนะคะ แรงขึ้นเนาะ 20% นะคะ โดยประมาณ แล้วก็ตัวของพ่อดาวเนี่ย awake แล้วนะคะ ซึ่งพ่อดาวที่จริงถ้าใครแบบดาวสูงๆอาจจะแบบ ใช้เป็น cool time ล้วนก็ได้แต่ของเซฟอะมันรวมแล้วพลังโจมตีมันยังน้อยกว่าดาร์ช็อกนะเซฟก็เลยใส่โจมตีผสมด้วยนั่นเองค่ะ นี่เพิ่มความเสียหายธาตุมืด 38 เลยนะคะ โอเค อันนี้นะคะตัวของ ลืมบอกไปนะคะมิติฟอลนะคะ ก็ให้เน้นลดความเสียหายเพิ่มเติมด้วยเนาะทุกคนออฟลองนะคะ แล้วก็เน้น cool time ค่ะ ก็คือใช้เป็น cool time ล้วนแหละ แล้วก็บิสกิตเนี่ยนะช่วยในส่วนของลดความเสียหายนะคะ เพราะว่า เซฟเจอปัญหาที่น้องตายก่อนบาชูก้านะคะ ก็เลยยืนไม่ไหวทำให้ใช้ตายเกิดไปแหละ นะคะ ทีมที่ 2 ค่ะ ทีมนี้นะคะที่จริงแล้วนะถ้าเกิดใครไม่มีน้องครีมสดนะคะ ใช้เป็นชูครีมก็ได้เช่นกัน แต่ว่า พอเราใช้ครีมสดเนาะทุกคนเซฟก็จะเอาชูครีมไปไว้ในทีม 3 นะคะอัดไว้ทำไมถึงต้องเป็นปู่เพียว เพราะว่าปู่เพียวเนี่ย1ค่ะเขาฮิลมาค่อนข้างไวแล้วก็แรง 2 ก็คือเขาสามารถลดอาการบาดเจ็บได้นะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยบอส ทำ damage กับเราเนาะบางทีแบบ โดนบาดเจ็บนะคะ เลือดฮิวไม่ค่อยขึ้นอ่ะก็จะใช้มา ในส่วนของครีมสดเนาะก็พยายามนะคะ cooldown มาทีไรให้รีบเอามือกดช่วยทุกครั้งเลยนะทุกคนเพราะว่ามันมีตรงนี้ค่ะ เช่นตอนเราเจอทีมที่เป็นโกรชีตเนาะบอสโกชีตอ่ะ พอเจอบอสโกชีตถ้าเรากดน้องช้าไปบางทีโดนโกชีตแอกเดียวตายเลยนะคะ เพราะว่าถ้าน้องไม่ได้กดใช้ skill น้องจะตายค่อนข้าง น้องจะตายนะทุกคนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากดใช้ skill ไปแล้วน้องจะเป็นอมตะนะคะ หรือแบบไม่โดน damage ใดๆ ตรงนั้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเซฟจะเน้น cool time ล้วนให้กับน้องครีมสดนะคะ แนะนำนะตอนเจอโกชีตนะคะบอสโกชีต wave ที่ 8 เนาะ ถ้าเป็นไปได้กดสวิตช์มาทีมที่ 2 ก่อน แล้วก็กดใช้น้องครีมสดนะคะ หรือเล็งจังหวะ timing ที่มันไม่โดน skill แน่ๆนะคะ ทุกคนมาใช้น้องครีมสดค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ 2 ทีมข้างต้นเนาะแล้วก็ทีมที่ 3 เนี่ยทีมของสายฟ้านะคะ เซฟก็จะใช้เหมือนเซตที่ผ่านมาเลยก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ อัสนีนะคะ ตัวของเลมอนเนดเนาะ เป็นเยลลี่ทวิสลี่นะคะ เป็นตัวอะไรอีกนะ เป็นนี่โอเคชูครีมนะคะ แล้วก็ลินเซอร์นะคะ ซึ่ง 5 ตัวนี้นะคะใช้ท็อปปิ้งเหมือนตอนที่ลงอีเวนต์เลยนะคะ ก็คือแบบ อัศนีเป็น cri นะคะ เลมอนเป็นโจมตี ทวิสลีเป็น cri ชูครีม cri นะคะ ตัวของลินเซอร์ก็ลดความเสียหายเนาะ อันนี้ค่ะเอาไว้ช่วยปิดบอสนะคะ wave ที่ 16 ถ้ากรณีที่ทีม 2 ตาย ต้องย้ำก่อนนะคะว่าในกรณีที่ทีมที่ 2 ตายเท่านั้นนะคะ เซฟถึงจะใช้ทีมที่ 3 แล้วก็ถ้า wave ที่ 20 ค่ะ เช่นทีม 1 ไม่ไหวทีม 2 ตายแล้ว ใช้ทีมที่ 3 นะคะ ฟาดต่อได้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะจะประมาณนี้เลยนะทุกคนเพื่อให้แบบว่าผ่านด่านกันได้นะคะ หรือให้มันดันได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ดีกว่าทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลงไปนะคะ เราไม่ลงเราก็จะไม่ได้คะแนน แต่ถ้าเราลงไปแล้วผ่านสัก wave 4 wave 8 wave 16มันจะจำคะแนนให้กับเราแล้วมันก็จะดันเราขึ้น rank มานะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่มาถึง wave ที่ 16 แล้วตาย อย่างน้อยมันจะได้ master ไม่ใช่ master 3สิ Grandmaster 3นะคะ เพราะว่า เซฟลองเล่นก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ผ่าน 20 เนาะได้แค่ 16 นะคะ ก็จะอยู่ที่ Grandmaster 3 นะคะ แต่ถ้าผ่านก็จะได้ Grand 2 นะคะ ทุกคนก็ลองมาลงกันดูเยอะๆเลยนะคะ เซฟรู้สึกว่าน่าจะแบบ ลงกันได้อยู่นะคะ อย่างน้อยให้ rank มันดันมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ เราจะได้เพชรกันเยอะด้วยทุกคนเอาไว้สุ่มรอบถัดๆไป อันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งของทีมที่ 3 นะคะ ที่ใช้งานแล้วก็สมบัตินะคะ ใช่เซฟลืมทีมที่ 2 สมบัตินะคะ เป็นครอบคลุมตีไวเนาะให้ลงที่บาชูก้านะคะ เขาจะได้ยิงนะคะ แล้วก็เขาเรียกไง damage ที่เขาทำไปเนี่ยจะได้ฟื้นฟูนะคะ ในส่วนของตัวเองด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ 3 ทีมแนะนำนะคะ ที่ใช้ในการลงแล้วก็การอัพ artifact ตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซฟด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ใน part ถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย